สมมติว่าได้มาสองแม่ก็ส่งขึ้นสองโต
เออสองตัว
แล้วก็จบ
ลูกลูกสามสี่ตัวก็จบกันเขาก็
แล้วก็จบกันเลย อ๋อ บอกง่ายๆคือเพิ่นให้เฮายืมมันบ่
ให้เขายืม
ยืมเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อน
ครับ
งัวนี่เข้าใกล้ได้อยู่เนาะครับเนาะบ่ตื่นบ่หยัง
ครับมาได้อยู่ซ้ำนี่แล้วมาได้ซ้ำนี่
นี่ครับระยะซ้ำนี่เข้าใกล้ได้เห็นชัดเจนนะครับ
เดียวเดียวเติบอยู่ได้นี่
แต่ว่าแพะนี่พุ่นครับเหี่ยวแตกแล้ว
อะไรแม่นี่
เห็นเห็นพ่อบอกว่าปกตินี่เขาเจ้าสิไปไกลก็นี่
ไปครับ
แต่ว่ามื้อนี้พิเศษก็คือ
มื้อนี้บ่บ่ไปไสกินนู่นอยู่นี่
บ่ไปไสเอ่อ
นั่นเลย แพะก็คือกันแพะก็ไปพูนไปข้าฟังพุ่น
สงสัย ครับ สงสัยอยากออกกล้องเนาะ <laughs> โอ้ว่า สวัสดีครับพี่น้องครับผมก็ มาพบกับช่องท้ายให้เล่นอีกแล้วนะครับผมวันนี้กะผมยังอยู่กับคุณพ่อรุ่นอยู่นะครับ วันนี้จากที่คลิปที่แล้วอ่ะ คุณพ่อบอกว่ามีแพะกับงัวนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับ ก็คลิปนี้ครับผมผมจะพาพี่น้องที่ เป็นเกษตรหรือว่าเป็นเกษตรกระช่างที่สนใจแพะงัวนะครับ
ครับ
ให้คุณพ่อพามาเบิง นะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นให้คุณพ่อแนะนำตัวครับผม
ครับสวัสดีครับผมเอ่อพ่อลุนใจงามครับ อยู่บ้านภูเขาทองหมู่สิบเจ็ดตำบลทุ่งพญาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับเป็นเกษตรกร
อ่าเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะและก็งัวครับ
ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้กันมามาเบิ่งแพะกันเนาะมามามาส้มแพะกัน
ครับผม ครับ
อ่า
แพะนี่คุณพ่อเลี้ยงไว้ยักโตครับ
ทีแรกอ่าเริ่มแรกอ่ะเอ่อได้รับ เอ่อแพะจากไอ้ศูนย์พระราชดำริเขาอินซ่อนนี่ศูนย์ ศูนย์ของในหลวงรอเก่านี่เขาให้มาสอง
ครับ
คู่หนึ่งตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ มันมันหน่อยยังไงก็เลี้ยงแล้วกันลูกชายก็เลยไปซื้อมาอีกสองตัว
อ๋อ
อ่าเป็นสี่ตัวไปนี่ จนเลี้ยงมาสองปีสามปีนี่แหละสามปีนี่
ครับ
ก็เลยกลายเป็นสามสิบกว่าตัว
ครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาก็ได้ขายปีละสามสี่ตัวอยู่
อ๋อ
ได้ขายอยู่ตัวผูตัวผูรุ่นรุ่นตัวหน่อย
ครับ จากแพะสี่โตเป็นสามสิบโต
ตอนตอนนี้มีอยู่สามสิบกว่าตัว
เลี้ยงมาจากปีเหรอครับพ่อ
สามปีกว่า
สามปีปีละสิบโตเนาะ ตีไปสิบโต
มันมันมันก็หลายแล้วมันออกปีมันออกลูกปีหนึ่งสองเที่ยวครับ
ครับ ครับกิโลเท่าไหร่เรา
อ่ามามันราคามันขึ้นก็โลห้าสิบก็มีโลสามสิบโลสี่สิบก็มีแล้วแต่
ไม่ถือก็เนื้อหมูตัวนี้
เออ ไอ้ราคาราคาเป็นโตเลย
ครับ
มันราคาเขาเอาไปขายสองร้อยกว่าคนแหละ
เข้าเขาไปแบบไปจับเขาได้บ่พอแบบนี้
อยู่อยู่ทรงแบบนี้จำบ่ได้
อ๋อ
อันอยู่ในของได้อยู่อยู่ทรงนี่เขาย่าน
ครับ
มันเป็นสัญชาตญาณของเขา
ครับ
เขาที่ย่านก็อาศัยว่าเลี้ยงกับงัวนี่เขากินหญ้าดีกว่างัว
ครับ ครับก็
นะ งัวนี่ที่กัดแค่ใบ
สำหรับ
แต่แพะนี่ที่กัดตั้งแต่โค่นขึ้นมา
อ๋อเป็นตัว
กินดีกว่า
เป็นตัวเก็บรายละเอียด <laughs> ก็คลิปนี้ครับพี่น้องครับผมกับยีผ้ามาเบิงแพะแล้วก็งัวนะครับผมในคลิปเดียวกันเลยนะครับผมของคุณพ่อรุ่นนะครับ
ครับเก็บรายละเอียด
สามสิบโตงัวโตครับพ่อ
งัวงัวแม่มันหกตัวกับลูกน้อยตัวหนึ่งเป็นเจ็ด
ครับ งัวพันธุ์ไหนครับพ่อ
มันจะเป็นพันธุ์ผสมแหละพันธุ์ผสมพันธุ์ไทยอ่ะนะ
อ๋อ งัวเลี้ยงมาจากปีแล้วครับ
อ่างัวเลี้ยงมาสองปีครับ
อ๋อ
เลี้ยงมาสองปี
ตอนแรกซื้อมากโตครับ
งัวตัวนี้เป็นงัวของเออเกษตรงัวเกษตรที่เขาให้มาเลี้ยง อ่าเอาลูกมัน
อ๋อ
ครับ เลี้ยงเอาลูกมันแต่แต่เขาให้ แต่ทางราชการเนี่ยเขาให้ส่งลูกมันไอ้ส่งลูกมันแม่ละโต
ครับส่งให้เขาบ่ครับ
ที่ ส่งส่งขึ้นเขาแม่ละโต
แม่ละ
ที่เหลือที่เหลือก็เป็นของเขาหมด ลูกจักโตก็สร้าง
สมมติว่าได้มาสองแม่ก็ส่งขึ้นสองโต
เออสองโต
แล้วก็จบ
ลูกลูกสามสี่โตก็จบกันเขาก็
แล้วก็จบกันเลย อ๋อ
ให้เข้า
บอกง่ายๆคือเพิ่นให้เฮายืมมันบ่
ให้เขาเยอะ
ยืมเฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก่อน
ครับ
งัวนี่เข้าใกล้ได้อยู่เนาะครับเนาะบ่ตื่นบ่หยัง
ครับพอได้อยู่ซ้ำนี่แหละพอได้ซ้ำนี่
นี่ครับระยะซ้ำนี่เข้าใกล้ได้เห็นชัดเจนนะครับ
เดียวเดียวเติบอยู่ได้นี่งัว
แต่ว่าแพะนี่พุ่นครับเหี่ยวแตกแล้ว
อันนั้นแม่นว่า
เห็นเห็นพ่อบอกว่าปกตินี่เขาเจ้าสิไปไกลกว่านี้
ไปครับ
แต่ว่ามื้อนี้พิเศษก็คือ
มื้อนี้บ่บ่ไปใส่กินบ่อยู่นี่
บ่ไปไสเอ่อ
นั่นเลย แพะก็คือกันแพะก็ไปพูนไปข้าฟังพุ่น
สงสัย ครับ สงสัยอยากออกกล้องเนาะ <laughs> โอ้งัวงามแห้งนะครับ
นี่นะ เขาเขากับตื่นไปแล้วด้วยนี่
ได้ขายปีเท่าไหร่ครับนี่ได้ขายปีอีกโตครับ
อะ เอ๊ะงัวนี่ยังมาท่านได้ขายดอก
อ๋อ
กำลังกำลังเอามาเลี้ยงเพื่อขยาย
กำลังขยายพันธุ์อยู่เนาะ
ขยายพันธุ์ครับ เลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์ดู แม่แม่นั่นผสมเทียมนะแม่ผม
ตัวนี้นี่ออกล่าสุดบ่ครับนี่
ตอนนี้ออกล่าสุดเอลูกแม่ผลแม่
โอ้ยตัวงามแต่ตัวนี้จักเดือนแล้วครับนี่
ไอ้สามเดือนกว่า
สามเดือน สูงประมาณเมตรหนึ่ง
เออประมาณเมตรหนึ่ง
อ๋องัวสองปีโอ้ตัวนั้นจ้อย
ตัวนั้นตัวนั้นติดเอเอลูกกระทบบราซิลบ่อ้วนดอกอ้วนอ้วนพันน่ะ
<laughs> กิน อ๋อ อ๋อแม่นบ่ครับ
ไอ้หูยาวเนี่ยบ่อ้วน
พันพันหูยาวนี่บ่อ้วนบ่ครับ
เลี้ยงยากไอ้ลูกกระทบเนี่ยมันบ่แม่นมันบ่แม่นเลือดชิดเท่าไหร่
ไปแล้ว
เออ
<laughs> สู่พันนี่บ่ได้เนาะพันนี่อ้วนตึงเลย
เออนี่พวกพันแดงๆนี่ดีกว่า
ครับ
ตัวพวกนี้เลี้ยงง่ายอ้วนดี ครับ
พอดีครับพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ก็โอ้ยเป็นใจครับ <laughs> บ่แดดเลย
ขึ้นว่าแต่ ไปคนละทางกันได้มัน
แยกกันแล้วครับ
แยกกันละ
แบ่งพื้นที่หากินกันแล้ว
คนคนในเขาคิดแล้ววันนี้ก็แยกกันแล้ว
สองมาเฟียแบ่งพื้นที่หากินกันแล้ว วันนี้เขาปล่อยจะจักโมงครับอ่ะ
ไอ้งัวนี่ปล่อยประมาณสองโมงเช้าไอ้แพะนี่ปล่อยเที่ยงกับบ่ายโมง
สองโมงเช้า ปล่อยนี่คือเขาเปิดประตูไว้เขาออกมาเองหรือว่าเขา
แพะนี่ต้องไล่ออกเลย
อ๋อ
แต่แต่ถ้าเปิดประตูไปมันจะกินอยู่แถวนั้น
ครับ
เขาต้องไล่ออกมานี่ไล่ไล่คน
ต้องไล่ซอย บัดนี้ บัดนี้ย่ามเขากลับเขาคอกนี่เขากลับเองบ่ครับเรือ
ยามยามแรงทำอิ่มเลยยางเขาเลยแพะนี่อย่างหนึ่งคือถ้าฝนตกถ้าฝนตกไม่ต้องไล่
ไปแล้วไปเอง
แลนแลนไปเลย เขาแลนมาท่านหรอก
บ่สู่ บ่สู่น้ำไปเองเลย
มาสู่แพะนี่มาสู่ ไปเองหมด
ครับ
เพราะพวกนี้เปียกเปียกบ่ได้
ครับ ปีนี้ได้ขายตัวไปครับ
ยังกระทั่งได้ขายนี่ขายแค่ปีนี้
อ๋อ
โอ้ได้ขายแล้วขายขายสามตัว
ขายแล้วบ่แตะปีใหม่มานี่บ่ แตะปีใหม่มานี่บ่ครับ
ครับไอ้ไอ้ตัวนั้นมันขายตัวแม่บ่ได้ขายตัวผู้
โอ้ตัวนี้งามเนาะพ่อเนาะตัวผู้ไหม
ตัวนี้แหละพอพันธุ์ที่เขาให้มา
อ๋อโอ้งามพี่น้องพุ่นน่ะ นี่นี่นี่ตัวนี้
มาทางนี้มาทางนี้
รัดน้ำมันบ่ ไปแล้วคุณพ่อ พอรุ่นผ้าไปรัดน้ำแล้วครับ ส่วนงัวนี่ปล่อยมันไป ไปไกลแล้ว มีตัวท้องไหมครับพ่อ
ฮะ
มีตัวมันท้องครับ
ตัวท้องนะ
แม่นตัวนี้บ่
ครับ
อ๋ออันนี้ท้องบ่ครับ
แม่
ได้อีกเดือนแล้วครับ
หลายเดือนแล้วไก่ไก่ที่ออกเลย
ครับ
ข้อแดงนี่ก็ท้อง
ข้อแดง
ข้อแดงนี่ออกลูกเทื่อละสาม
ตัวใดครับ
แม่ขาวขาวหัวแดง ขาวหัวแดงท้องใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อนั่นนั่นนั่น
คลอดออกเทื่อละสาม
เทือละสามตัว
เทื่อละสามตัว
อ๋อ
แฝดสาม
โอ้ยมัน
ขาวนี่แฝดสอง
คันว่างส่วนมันก็สามสิบตัวไว้แหล้วครับมันออกเทือละหลายตัว <laughs> บ่คืองัวเนาะ
แม่ดำนี่ก็ออกเทื่อละสอง
ครับ แปดสาม
แฝดสามแฝด แต่แฝดสี่ยังบ่มี
ครับ
บ่เคยมีแฝดสี่
แต่ว่าพอคนก็จะแล่นหนีจักหน่อยครับ
ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นแพะแม่ไม้ก็ที่ออกหนึ่ง แม่สาวนะ
ครับ
ออกลูกตัวเดียว แต่แพะแม่เก่าแล้วมันก็ที่ออกสองออกสาม อืม
เคยหลายสุดจักโตครับนี่
เอ่อที่ออกหลายสุดนะสามตัว
สามโตอ๋อ
ออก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 ลูกสามอยู่แม่หนึ่งเนี่ยสามทุกรอบ
ครับ ครับ
มันออกสามก็ออกสามทุกรอบแหละเพื่อน
ย่ามขายก็ขายเป็นกิโล
ครับ
กิโลร้อยห้าสิบ
ร้อยสิบ
สั่งโตไปเลย
ร้อยยี่สิบแล้วแต่
บัดนี้เฮาไปสั่งใส่ครับ
ฮะ
เอาไปสั่งใส่ครับ
เขาพ่อค้าเขามีแต่สั่งมาแต่สั่งน้อยๆแต่สั่งหน่อยแต่สั่งแบบสมัยเก่าอะนะ
บอก
แต่แบบว่าซื้อไก่สั่งสมัยตะกี้
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เอามีเชือก หัดอก
ครับ
ดึงขึ้น อ่าเขาเขาเขาสิเอาตะสังแขวนไว้นะตะสังแขวนไว้แล้วก็
ครับ
เวลาเชือกนั้นรวบใส่เอิกแล้วก็เอามาเกาะตะสัง
ปล่อย ถิ่มแนวดิ่งเลย
เออทิมแนวดิ่ง
บัดนี้ขั้นสมมติว่าแบบคืออย่างผมเนี่ยครับสีมาซื้อไปสิ สีขายยังไงครับเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าซื้อแพะเนื้อก็ก็ขายเป็นกิโลถ้าซื้อแพะไปเลี้ยงก็ ขายเป็นโต
ตัวเท่าไหร่ครับ
เออ แล้วแล้วแต่มากันเนาะคุยกันเอา
ปวดเสื่องกันแล้ว
คันคันคันมันมีลูกในท้องติดท้อง สามพันสี่พันตัวหนึ่ง
อ๋อตัวหนึ่งเนาะ
นะ ซื้อไปแล้วว่าประมาณบ่ฮอดเดือนก็ออกลูกนะ
อันนี้สามพันสี่พันนี่คือร่วมลูกในท้องเลย
มันก็ได้ ร่วมลูกในท้อง
ขันดวงขันดวงบ่ดีปานใดก็ได้ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียว
ขันดวงดีก็คือสาม
ลูกนี้ก็ได้สอง
ซื้อหนึ่งแถมสามเป็นสี่กับแม่
เออ เออนั่นแหละ
แสดงว่าเงินเครื่องหมื่นนี่ เกือบแสนเอ้ยเกือบหมื่นนี่กำเงินมานี่ได้สองตัวผู้เมียไปเลย
ได้ประมาณนั้นละ
ขันได้ตัวทองนำขัน
เออ
มีลูกหลายตัวก็จะดวงดีไป
แม่นอยู่ ก็ราคานั้นเนาะ
ครับ
แต่แต่แม่ใหญ่แม่น้อยแม่น้อยลังเทือก็สามพันคันทอง
ครับ
แต่แต่ ว่ากันเอาคุยกันเอาอ่ะเนี่ย
ครับตอนนี้ยังพ่อมีแพะขายอยู่ไหมครับขายอยู่ไหมครับเนี่ย
ขายอยู่ขายลูกตัวผู้ที่หาโต
อ๋อ
ที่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 ขายอยู่น่ะ
ครับผมอ่า
พอมันอยู่หลายมันลบกัน
ขอเบอร์ ครับ
ส้นกัน
ครับ ขอเบอร์โทรสำหรับอ่าผู้ที่ผู้ที่สนใจมาซื้อแพะนะครับ
ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปดแปดสองสามเก้าสามเก้าสามครับ
ครับ
พอรุ่นครับ
ครับผมอยู่
อยู่บ้านภูเขาทอง
อ๋อ
ตำบลลุงพญาจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ครับมีทรงไหมครับนี่
แค่นะ
ครับ
ไอ้ก็มาเบิ้งให้มาเบิ้งเอาเอง
เออ
ครับ
พอบ่ส่งขันจากใดมาเบิ้งตัวเอาเอง
เออบ่สะดวกที่ส่งดอกครับ
ถือใจก็
อืม
เอาเงินมาเอาแพะไป
แพะไปครับตามนั้นเลย
<laughs> ครับ
ครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณคุณพ่อรุ่นในไลน์นะครับผมตีผ้าเบิ้งแพะกับงัวมื้อนี้นะครับผมอีกคลิปนี้
ครับ
อีกคลิปนึงนะครับผมกะ สำหรับช่องทางการติดต่อคุณพ่อก็บอกไปแล้วนะครับผม
ครับ
กะ สำหรับคลิปนี้กะผมกับพ่อรุ่นก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับเด้อสำหรับวันนี้ผมกับพ่อรุ่นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ